อำนาจกำลังจะอยู่ในมือของสีจิ้นผิงจริงหรือไม่ ในข่าวกรองหลายสำนักชี้เป้าตรงกันว่า โจไบเดนมีโอกาสมากที่จะเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา แทนโดนัลด์ทรัมป์ เพราะสาเหตุเดียวที่ทรัมป์ถูกโจมตี คือความล้มเหลวในการต่อสู้กับไวรัส ซี ซี พี จีน แต่นั่นชัยชนะของพรรคเสรีนิยมของโจไบเดน อาจไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะสุดท้ายแล้ว อำนาจทุกอย่างอยู่ที่วุฒิสภาทั้งล่างและบน ความหมายคือวุฒิสภาที่ถูกเลือกมาทั้งหมด ทั่วทุกรัฐของสหรัฐอเมริกา จะเป็นผู้โหวตลงคะแนนเลือกประธานาธิบดี เป็นขบวนการขั้นตอนสุดท้าย วุฒิสภาหรือสว ของประเทศสหรัฐอเมริกานี้ ต่างจากเมืองไทยของเรามาก ความหมายว่าสวของเขาจะถูกเลือกมาแต่ละเขต ไม่ว่าจะมีความใกล้ชิดกับพรรคการเมืองใดก็ตาม แต่พวกเขาจะขอดูวิสัยทัศน์ของผู้นำของเขาก่อน ก่อนที่จะลงมติเลือกจะเห็นว่าเมื่อสี่ปีก่อนนางฮิลลารี คะแนนโหวตนำโด่งห่างจากโดนัลด์ทรัมป์มาก แถมมีสวในมืออยู่หลายรัฐ แต่สุดท้ายนางฮิลลารีก็มาตกม้าตายจากวิสัยทัศน์ในสภา ที่ไม่มีความชัดเจนที่จะนำประเทศให้มีความเจริญได้จริงเท่ากับโดนัลด์ทรัมป์ ส่วนสวของไทยไปขุดมาจากกองขยะที่ไหนก็ไม่รู้ เลือกเอาประเภทที่โง่และดักดานที่สุดได้ยิ่งดี ไม่ต้องมีวิสัยทัศน์อะไร ขอให้ชี้เป้าว่าเป็นเด็กของใครเท่านั้น ก็สั่งซ้ายขวาได้หมด ประเภทเรียกว่าเงินมาปัญญาอ่อนประมาณนั้น สั่งได้หมด จริงๆแล้วรัฐธรรมนูญไทยในปัจจุบัน ก็พยายามที่จะเขียนร่างรัฐธรรมนูญให้ใกล้เคียงกับสหรัฐอเมริกา แต่ความรับผิดชอบของประเทศชาติและสติปัญญายังไกลจากเขามาก ปัญหาตอนนี้คือทรัมป์กับสีจิ้นผิง และตัวแปรคือโจไบเดน เมื่อสื่อทั้งจริงและหลอกลวงในหลายสำนัก ฟันธงว่าโจไบเดนมาแน่ การลงนามสัญญาสร้างทางรถไฟความเร็ว กรุงเทพมหานคร นครราชสีมา ไทย จีน ในระยะเวลาก่อสร้างเจ็ดปีก็เกิดขึ้นในทันที และจะต่อด้วยนครราชสีมา หนองคาย เวียงจันทน์ ตามติดติดต่อกันมาในอีกไม่นาน ไม่รู้ว่าเงินกู้ดอกเบี้ยมหาโหดของทุนธนาคารจีน รวมไปถึงวิศวกรและวัสดุก่อสร้างส่วนใหญ่ มาจากกลุ่มทุนจีนทั้งสิ้น ดังนั้นก็ไม่เหนือความคาดหมายใดๆ การรีบลงนามสัญญาในขณะที่การเมืองเริ่มไม่แน่นอน ผลประโยชน์ย่อมตกไปที่บริษัทรับเหมา ส่วนหนึ่งของนักการเมืองที่เล่นการเมือง เพื่อผลประโยชน์ของบริษัทตนเอง นับว่าคุ้มค่าสุดๆ แม้ว่าในรอบหน้าต่อไป พรรคการเมืองของตนอาจจะสูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยแบบถาวรก็ตาม หากโจไบเดนได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐ สีจิ้นผิงก็จะกลับมามีอำนาจอีกครั้งในเขตประเทศอาเซียน นั่นคือเกมที่เด็กๆโรงเรียนอนุบาลมีน้อย ในสภาของไทยเขาคิดกัน แต่มันอาจไม่ใช่แบบนั้นเมื่อโจไบเดนได้เรียนรู้ว่าแสนยานุภาพทางการทหารของสหรัฐอเมริกาในยุคของทรัมป์นั้นเหนือกว่าจีนและรัสเซียมากหลายขุม เชื่อว่าโจไบเดนคงจะจับมือกับประเทศพันธมิตรบีบประเทศจีนต่อจากทรัมป์ และอาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมที่สูงกว่าทรัมป์ที่ดูซื่อๆอีกหลายเท่า ในการบีบให้จีนตกอยู่ในอุ้มมือของสหรัฐอเมริกา และถือโอกาสเข้ามาแทรกแซงปัญหาเขตพื้นที่ข้อพิพาททางทะเลทั้งหมดในน่านน้ำสากล และควบคุมไม่ให้จีนขึ้นมาเป็นมหาอำนาจเศรษฐกิจของโลกได้ อย่าลืมว่าพรรคเสรีนิยมอย่างเดโมแครตของโจไบเดนล้วนเต็มไปด้วยกลุ่มพวกเดกูราที่มีระดับสติปัญญาและขุมพลังอำนาจเหนือกว่าคนธรรมดาอยู่มากที่คนอย่างสีจิ้นผิงและ ซี ซี พี จีนไม่อาจจะมีสติปัญญาเทียบเท่าคนพวกนี้ได้ มาดสุขุมดูดีและแฝงไปด้วยความอำมหิต ต่างจากความทื่อๆของโดนัลด์ทรัมป์อย่างมาก นี่คือปัญหาใหญ่ระดับหัวกะทิและนักธุรกิจจีน ที่เริ่มหวาดระแวงว่าถ้าทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีอีกครั้ง จะส่งผลดีต่อประเทศจีนและ ซี ซี พี จีนอย่างมากกว่าโจไบเดนเพราะนโยบายของทรัมป์ที่ผ่านมาล้วนสร้างความแตกแยกให้ชาวอเมริกาแบบไม่เคยมีมาก่อน ทรัมป์น่าจะเหมาะกับการทำลายชาวอเมริกันของพวกเขาเอง ในขณะที่นโยบายของโจไบเดนกลับดูเหมือนจะอิงไปฟากฝั่งประเทศพันธมิตรที่มีปัญหากับจีน และสนองนโยบายต่อจากทรัมป์เรื่องการบีบจีนไม่ให้มีอำนาจเรื่องเศรษฐกิจเหนือกว่าสหรัฐอเมริกา ที่สำคัญที่สุด กลุ่มผู้นำสกุลเงินดิจิทัลดอลลาร์ กลุ่มผู้นำซอฟต์แวร์ และกลุ่มผู้นำเทคโนโลยีทั้งหมด ล้วนเป็นกลุ่มรายใหญ่ที่ให้เงินสนับสนุนพรรคเดโมแครตทั้งสิ้น หากทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีอีกครั้ง สหรัฐจะเปิดสงครามกับจีนอย่างแน่นอน และพร้อมทำลายระบบเดอกูราของพรรคเดโมแครต ในสหรัฐอเมริกาทิ้งทั้งหมด ถ้าโจไบเดนได้เป็นประธานาธิบดี อาณาจักรเดอกูราก็จะเบิกบานและขยายวงกว้าง ออกไปในทั่วโลกไม่เว้นแม้แต่ประเทศจีน รัสเซีย อิหร่าน รวมถึงประเทศไทยและจะค่อยๆกลืนทุกประเทศแบบเงียบๆ โดยนโยบายที่ชาญฉลาดที่สุด ที่มีอาวุธและเทคโนโลยีทุกอย่างอยู่ในกำมือ ทรัมป์ยังทำให้มหาอำนาจในทั่วโลกจนลง และได้เห็นเป้าหมาย และความเป็นไปของประเทศมหาอำนาจโลก ที่วางแผนเขมือบประเทศเล็กๆตลอดสี่ปีที่ผ่านมา แต่ถ้าทรัมป์หมดอำนาจลง เดอกูราจะขึ้นครองโลกแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ประเทศมหาอำนาจโลกจะฟื้นตัวกลับมาใหม่ มากลืนประเทศเล็กๆในทั่วโลก โดยมีประเทศเดอกูราคอยกำหนดนโยบายอยู่เบื้องหลังทั้งหมด เห็นได้ชัดเจนที่สุดคือประเทศไทย ที่ต้องรับนโยบายของเดอกูราในทันที ทั้งนี้การเลือกตั้งยังไม่รู้ผลเลย ผลประโยชน์จากพวกกลุ่มนายทุนจะกลับมาเบ่งบานอีกครั้ง